ไป ทุกปีเลยกินไอติมอร่อยสุดๆไปเลยนะ จะเรื่องมันจริงๆกูต้องมือปีที่โลกมือทำล้างมือก่อน ถ้ากินไอติมนะ กิน
จะกิน
ต้อง
กินอาหารต้องล้างมือก่อนใช่ไหมคะ
ต้องล้างมือก่อน คือทุกปีได้ได้กินไอติม
อืม
ต้องไปทางนี้ นี่อยู่ตั้งสะบวกนะไม่ใช่สะขวบแล้ว ถ้า สะขวบบิน
กี่ขวบกี่ขวบนั่งเครื่องบินได้หนูหนูกี่ขวบ หืม
เด็กขวบค่ะ
กี่ขวบนะ
เด็กขวบต้องไปทางนี้ ต้องไปทางนู้น ได้ไป ทางนู้น
อ่ะหนูอยากนั่งเครื่องบินแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
หนูนั่งเครื่องบินไปเที่ยวประเทศไหนคะ
อยากกินไอติม
โอ้นั่งเครื่องบินไปกินไอติม
ใช่แล้ว
<laughs> อุ้ยคุณครูมาแล้วคุณครูไปรับเพื่อนอยู่ คุณครูไปรับเพื่อนข้างในแล้ว บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายนี่บ๊ายบายมาทางนี้บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะที่สวยด้วยสวัสดีค่ะที่สวย
สวัสดีค่ะ
ก้มหัวลงนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ